สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตามข่าวสารของทีม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กันเหมือนเช่นเคยนะครับ ว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีข่าวสารอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ไปดูข่าวควันหลงจากเกมที่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ เปิดบ้านเอาชนะ เอเวอร์ตัน ไป สองต่อศูนย์ เกมนั้นก็ได้ประตูจาก สอง จุดโทษนะครับ ของ บรูโน่ เฟอร์นันเดส แล้วก็ มาคัส แรชฟอร์ด นะครับ ซึ่งปรากฏว่าประตูของกัปตันบรูโน่ที่รับหน้าที่สังหารในนาทีที่ สิบสอง เนี่ย ประตูนี้นะครับกลายเป็นประตูที่บรูโน่ยิงจุดโทษให้กับแมนยูเป็นลูกที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่สังหารจุดโทษให้สโมสรมากที่สุด ทำสถิติแซงหน้าของรุดฟานิสเตอรอยนะครับ อดีตศูนย์หน้าทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ ที่ยิงจุดโทษเข้าไป ยี่สิบแปด ลูก ส่วนอันดับสามเป็นเวนรูนี่นะครับ ทำไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด ประตูอันดับสี่เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ประตู แล้วก็เอริกกองโตนานะครับ สิบแปด ลูกนะครับ โดยเอริกเทนฮากเขาพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมกับเอเวอร์ตันว่าทำไมทั้งสองคนถึงแบ่งกันยิงคนละลูกนะครับ โดยเทนฮากเขาบอกว่าพวกเขาตัดสินใจในสนาม เรามีนักเตะยิงจุดโทษที่ดีหลายคนในทีม มีทั้งบรูโน่ แรชชี่ กาเซมิโร่ เอริกเซน มีหลายคนมากที่ยิงจุดโทษได้ดีนะครับ ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีมากเมื่อคุณมีสิ่งนี้ในทีมสองนักเตะที่ยิงจุดโทษได้สามารถสร้างความลำบากมากขึ้นให้กับผู้รักษาประตูคู่แข่งนะครับ เทนฮากก็มองเรื่องนี้เป็นมุมบวกนะครับ บอกว่ามีคนยิงจุดโทษดีๆหลายคนแล้วสามารถสลับกันยิงได้แบบนี้ ก็ทำให้คู่ต่อสู้ก็จับทางยากไปเหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของคอบบี้ไมนูนะครับ สุดยอดกองกลางดาวรุ่งของทีมในปัจจุบันนะครับ ที่ตอนนี้ก็ยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดเวนรูนี่นะครับ อดีตตำนานศูนย์หน้าของทีมปีศาจแดงเนี่ยเขาก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงกองกลางรายนี้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าผมคิดว่าเขาน่าทึ่งมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้ มันเป็นการแสดงของการเล่นระดับผู้ใหญ่แล้ว เมื่อคุณเห็นนักเตะดาวรุ่งก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ปกติแล้วพวกเขาจะก้าวขึ้นมาแบบไม่ได้เตรียมพร้อมเท่าไหร่ แต่ในเคสของไมนูเนี่ยแตกต่างนะครับ คอบบี้ไมนูทำให้ผมนึกถึงบาสเตียนชวายสไตเกอร์ในวัยหนุ่มในเรื่องของวิธีการเล่นดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจถูกต้องอยู่เสมอ ดังนั้นผมคิดว่าเขาจะมีอนาคตที่สดใสนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนะที่ออกมายกย่องคอบบี้ไมนูนะครับ ก่อนหน้านี้นะผมก็ได้ยินจากปากทั้งพอลสโค นิกกี้บัตหรือรอยคีนอะไรก็ตามทุกคนบอกว่านี่คืออนาคตสุดยอดนักเตะแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของการต่อสัญญากับคอบบี้ไมนูนะครับก็มีความเคลื่อนไหวออกมานะครับว่าล่าสุดเนี่ยแมนยูตอนนี้พยายามจะเจรจาขยายสัญญากับกองกลางวัย สิบแปด ปีอยู่ในณขณะนี้นะครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะตอนนี้ลงสนามรวมทั้งหมด สิบเก้า นัดรวมทุกรายการนะครับทำไปแล้ว สอง ประตู โดยตอนนี้สื่ออังกฤษเขาบอกว่าทางปีศาจแดงเนี่ยพยายามหารือกับตัวแทนของไมนูเพื่อขอขยายสัญญาและปรับปรุงรายละเอียดต่างๆให้ดีขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรมากนะครับโดยเขาคาดว่า กองกลางดาวรุ่งรายนี้คาดหวังจะได้เงินค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ระยะเวลาของสัญญาเนี่ยจะต่อไปถึงกลางปี สองพันสามสิบ เลยหรือว่าต่อไปอีกหกปีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาคาดว่าไมนูเนี่ยรับค่าแรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็จะเพิ่มอีกหกเท่าแต่ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยมีเงื่อนไขหากนักเตะลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ถึงเกณฑ์ที่ตกลงไว้สโมสรเนี่ยก็จะเพิ่มค่าแรงเป็น สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยอัตโนมัติซึ่งถามว่าตัวนักเตะอยากอยู่กับแมนยูต่อไหมก็ต้องบอกว่าแน่นอนครับคือทางไมนูเนี่ยปรารถนาจะเล่นให้กับแมนยูต่อแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องคุยเรื่องของเงื่อนไขสัญญาและความพึงพอใจต่างๆนะครับซึ่งผมว่าการที่เขาเป็นเด็กปั้นของแมนยูขึ้นมาแล้วก็มีใจที่อยากจะเล่นกับทีมเป็นเด็กเมืองแมนเชสเตอร์แบบนี้ต่อสัญญาไม่น่ายากนะครับอยู่ที่ว่าเงื่อนไขต่างๆจะลงลงตัวแค่ไหนนะครับซึ่งส่วนตัวผมนะมองว่าถ้าต่อสัญญาไมนูเนี่ย ยอมต่อสัญญาไปอีกหกปีเนี่ยแล้วขอค่าแรง หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยผมว่าให้ไปเถอะขนาดหลายคนเข้ามาได้เป็นหลักแสนเล่นไม่ได้เรื่องยังยังจ่ายได้ระดับไมนูแค่ หกหมื่น ปอนด์ฝีเท้าขนาดนี้พัฒนาได้อีกเยอะแล้วจะขออยู่กับทีมอีกหกปีโอ้โหแบบนี้รีบต่อเลยผมว่าไม่จำเป็นต้องคิดมากสำหรับแมนยูมาดูเคสของแบ็กซ้ายกันบ้างที่หลายคนบ่นว่าเอริกเทนฮากทำไมไม่ต่อสัญญายืมตัวเซคิโอเรกิลอนทั้งๆที่ตอนนี้แบ็กซ้ายของทีมมีปัญหาอย่างมากเลยลุคชอเจ็บไทเลอร์มาเลเซียฤดูกาลนี้น่าจะเล่นไม่ได้แล้วต้องเอาวิกตอร์ลินเดเลฟมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นนะครับลองเอาโซฟิยานอัมราบัตมาเล่นแล้วก็ไม่ work แล้วหรือจะโยกดาโลมาเล่นแบ็กซ้ายทางแบ็กขวาอาร์ลบิซาก้าก็ยังไม่หายอีกโยกมาไม่ได้อีกนะเป็นปัญหาอย่างยิ่งเลยเคสนี้มีผู้สื่อข่าวไปถามเทนฮากมาแล้วว่าทำไมตัดสินใจแบบนี้นะครับเทนฮากอธิบายมาแบบนี้ครับเขาบอกว่าในเดือนธันวาคมเรามีการคุยกันภายในนะครับเรื่องของทางการแพทย์แล้วก็ทีมสตาฟเขารับรองว่าแบ็กซ้ายทั้งสองคนเนี่ยทั้งลุคชอแล้วก็มาเลเซียจะฟิตสมบูรณ์ในเดือนมกราคมดังนั้นเนี่ยทีมก็จะมีฟูลแบ็กทางซ้ายสองคนนะครับที่หายกลับมาทำให้ถ้ารวมกับเลกิลอนก็จะเป็นสามคนดังนั้นจะมีหนึ่งคนเนี่ยที่ต้องไม่มีชื่อซึ่งมาในตอนนี้เทนฮากเสริมว่าเขาเป็นเรื่องที่เขาหงุดหงิดมากๆซึ่งพอฟังบทสัมภาษณ์ของเทนฮากแล้วผมไม่เห็นด้วยเลยกับการที่คุณมองว่ามีแบ็กซ้ายสามคนแล้วคนหนึ่งจะต้องไม่มีชื่อก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยครับเพราะอย่างเคสของลุคชออย่างเงี้ยเป็นนักเตะแบ็กซ้ายที่มีปัญหาบาดเจ็บบ่อยอยู่แล้วมาเลเซียเจ็บไปนานถ้าหายกลับมาจริงก็ไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงจะฟิตแค่ไหนเพราะฉะนั้นมีเลกิลอนเอาไว้ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือทีมแพทย์แมนยูเนี่ยคือประเมินพลาดแล้วก็นักเตะแมนยูเจ็บบ่อยมากเลยนะครับตรงนี้ฝากเซอร์จิมแล้วก็ทีมงานช่วยดูด้วยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วแมนยูเนี่ยหลายคนคือเจ็บตอนซ้อมแบบเนี้ยบ่อยมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาปิดท้ายเรื่องการซื้อขายนักเตะหน่อยนะครับแมนยูก็มีความเคลื่อนไหวทุกวันเลยนะครับล่าสุดก็มีรายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยส่งแมวมองนะครับไปดูเกมระหว่างยูเวนตุสกับอตาลันต้านะครับเพราะมี นักเตะที่ปีศาจแดงสนใจอยู่ในเป้าหมายถึงสามรายนะครับก็รายงานจากตุตโต้สปอร์ตนะครับเป็นสื่อดังของอิตาลีเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูส่งแมวมองนะครับไปดูฟอร์มของเบรแมร์เซนเตอร์แบ็กของยูเวนตุสนะครับคนนี้มีข่าวต่อเนื่องเลยว่าแมนยูสนใจนะครับส่วนฝั่งอตาลันต้าเนี่ยแมนยูไปดูฟอร์มของโจโจ้สคาวินี่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งแล้วก็ทูนคูปไมเนอร์นะครับเป็นกองกลางฮอลแลนด์ปีนี้ก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งที่ต้องการสุดๆก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในเคสของเบรแมร์แล้วก็คาวินี่เพราะว่าแมนยูมีข่าวเรื่องของการจะโละเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับทั้งราฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กไวร์วิกตอร์ลินเดเลฟจอห์นนี่เอแวนสี่คนนี้ต้องมีคนออกซึ่งปรากฏว่าผลคู่นี้ก็ยูเวนตุสกับอตาลันต้าเสมอกัน สองสอง นะครับทั้งสามคนลงตัวจริงทั้งหมดแล้วที่สำคัญคือทูนคูปไมเนอร์ยิงคนเดียวสองประตูด้วยให้อตาลันต้าในเกมนี้นะครับเบรแมร์ลงเต็มเกมส่วนสคาวินี่เนี่ยเล่นไปหกสิบเจ็ดนาทีแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกมานะครับในบทบาทเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายของระบบหลังสาม ส่วนเรื่องของราคาค่าตัวนะครับที่เขาตั้งไว้เนี่ยเขาคาดว่าเบรแมร์น่าจะอยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบล้านยูโรนะครับสคาวินี่จะอยู่ที่ราวๆสี่สิบล้านยูโรส่วนคูปไมเนอร์ไม่น่าต่ำกว่าหกสิบล้านยูโรนะครับก็ถือว่าราคาแต่ละคนก็ใช้ได้เลยก็สำหรับข่าวสารวันนี้ในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงของทีมปีศาจแดงก็ประมาณนี้ครับ มีหลายเรื่องน่าสนใจเลยต้องติดตามกันต่อสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับใครชื่นชอบฝากเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ